ขณะนี้มีการผ่อนบ้านตรงกับเจ้าของโครงการหลายแห่งเหมือนกันนะครับ ทั้งนี้เพราะว่าธนาคารไม่ค่อยยอมปล่อยกู้ครับ เจ้าของโครงการที่แข็งแรงนะครับ หลายรายก็เลยให้ผู้ซื้อบ้านผ่อนตรงเลยครับ อันนี้ถือเป็นการแก้ปัญหาที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็การผ่อนตรงกับเจ้าของโครงการนั้นเนี่ยนะครับ ผู้ที่ซื้อบ้านก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะ แล้วก็อาจจะไม่ต้องมีการตรวจเช็คเครดิตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แต่ปัญหาก็มีเหมือนกันนะครับ ต้องระวังสำหรับเจ้าของโครงการเนี่ยครับ คือคนที่กู้แบงค์ไม่ผ่านเนี่ย แล้วมากู้กับเราแทนเนี่ยนะครับ คนเหล่านี้อาจจะค่อนข้างเปราะบางเหมือนกันนะครับ ดังนั้นการพิจารณาก็คงต้องรอบคอบนะครับ ไม่ใช่ว่าคนซื้อบ้านอยู่ไปอยู่มานะผ่อนต่อไม่ไหว เราก็จะเชิญออกก็ไม่ได้อีกลำบากเนี่ยนะครับ คงต้องพิจารณาให้ดีนะครับ อันที่สองเนี่ยสำหรับคนซื้อบ้านเองเนี่ยครับก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าการผ่อนแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการผ่อนในลักษณะที่แบบเช่าซื้อ ไม่ใช่แบบที่เราขอสินเชื่อจากธนาคารนะครับ ขอสินเชื่อจากธนาคารนี่บ้านนี่โอนเป็นชื่อเรา และเราไปจำนองกับธนาคารอีกทีหนึ่งแต่ระบบเช่าซื้อนี่โฉนดเนี่ยยังไม่ใช่ของเรานะครับ ยังอยู่ที่เจ้าของโครงการ เมื่อเราผ่อนจบแล้วค่อยไปโอนนะครับ ทีนี้เกิดว่านะผ่อนไปสักเป็น10 ปีนะเกิดเจ้าของโครงการหายสาบสูญไป หรือโครงการมีอันเป็นไปเนี่ยครับนะคนซื้อบ้านจะทำยังไงนะนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดให้ดีเหมือนกันนะครับอาจจะต้องมีบริษัทประกันมาประกันให้เรียบร้อยแล้วว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นนี่โฉนดนี้ก็จะต้องโอนให้กับทางผู้ซื้อบ้านที่ผ่อนครบเรียบร้อยแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะดังนั้นต้องมีความรอบคอบทั้งสองฝ่ายเหมือนกันนะครับ หาไม่แล้วอาจจะเกิดปัญหาตามมาก็ได้นะครับ